มันจะมีคำหนึ่งในวงการ production เขาจะพูดว่าอยู่ที่ไหนก็เจอ broadcasting มอกรุงเทพจริงๆคำนี้ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนปั๊บคุณไปกองนี้เรียนจบมกรุงเทพเหรออุ้ยรุ่นน้องมาเลยมาเลยมีทุกกองคุณจะไปรายการคุณจะไปโฆษณาคุณจะไปอะไรก็ตามมีเด็ก broadcasting มกรุงเทพทุกกองสำหรับใครที่รู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเงี้ยครับสาขาเราหรือว่าอาชีพของเรามันจะตายไปหรือเปล่าเนี่ยผมขอบอกเลยว่านิเทศศาสตร์มันไม่มีวันตายครับ โอเค production house ของผมก็จะเน้นไปทางวิดีโอ ลักษณะของงานก็จะมีตั้งแต่รายการทีวี อีเวนต์ live streaming โฆษณา ซีรีส์ ถ้าเป็นรายการทีวีก็จะมี Social Warrior ซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองที่กำลัง on air ส่วนผลงาน live streaming ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับ จุดเริ่มต้นของการได้ทำ production house เลยก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่ครับเราได้กล้องมาตัวหนึ่งแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่มันมีงานอ่ะคือเราไม่มีงานเมื่อก่อนการแข่งขันมันก็ค่อนข้างสูงผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เราลองแล้วกันว่าเราจะทำยังไงให้เรามีตัวตนแล้วเราจะได้มีงานเนาะผมรู้สึกว่าในประเทศไทยยังไม่มีใครเคยทำเลยสมัยก่อนก็คนยังไม่ค่อยเปิดเพจเปิดอะไรกันเนาะผมก็เลยมองว่าช่องทางเนี้ยเป็นโอกาสของเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราทำเป็นแล้วด้วยบวกกับตอนนั้นไปญี่ปุ่นตอนนั้นไปสิบสี่วันกะว่าสิบสี่วันเนี้ยคือไปถ่ายอย่างเดียวเลยแล้วเราจะเอาผลงานกลับมาตัดต่อแล้วก็ทำเป็นคลิปแบบที่อยากทำผมโพสต์ไปตอนประมาณสามทุ่มแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรตื่นเช้ามาถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแบบแสนสองแสนวิวอะไรอย่างเงี้ยครับคนแชร์ไป สามพัน สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีศิลปินดาราติดต่อผมเข้ามาในในช่องทางแชทนะครับนั่นแหละครับก็เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลเลยถ้าถามว่าการเรียนเป็นยังไงบ้างปีหนึ่งปีสองเนี่ยแทบจะไม่เรียนเลยเกือบจะโดน retire ไปแล้วด้วยซ้ำพอเราได้เริ่มทำกิจกรรมได้รู้จักกับคนเยอะแยะจากคนที่แบบไม่กล้าที่จะอยู่หน้ากล้องไม่กล้าที่จะพบปะผู้คนพูดคุยกับคนผมก็เริ่มมีความกล้าแล้วพอเราออกไปทำงานจริงๆอ่ะมันทำให้เราไม่เคอะเขินไม่กลัวอะไรเลยผมก็ได้ skill เหล่านี้จากตอนเรียนอ่ะมาเป็นเจ้าของ production house เองอ่ะเข้ามากรุงเทพก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าถ้าผมไม่เข้ากิจกรรมของภาควิชานี้ ก็ไม่น่าจะมีผมทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นของการได้มาเป็นอาจารย์พิเศษก็เกิดจากการชักชวนของรุ่นพี่ที่เป็นอาจารย์อีกทีหนึ่งครับตอนนี้ก็สอนวิชา Digital Media Production Technique ครับผมวิชานี้ก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานของการใช้อุปกรณ์ของ Production ทั้งหมดครับผมก็ตั้งแต่การ set up กล้องการตั้งค่ากล้องใช้พวกไมค์ wireless การใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆพวกอุปกรณ์เสริมในสมัยใหม่รุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้ถูกเอามาเรียนในคลาสนี้ด้วยรวมไปถึงการทำ live streaming เบื้องต้นด้วยครับผมอยากเอาสิ่งที่เราได้มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับกลับมาสอนรุ่นน้องตัวเองแล้วยิ่งเป็นภาควิชาที่ผมเรียนมาด้วยผมก็ยิ่งอยากให้น้องๆได้รับประสบการณ์เหล่านี้แบบโดยตรงเลยอย่างเงี้ย ถ้าจุดเด่นของมกรุงเทพผมว่าก็จะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม อันต่อมาก็คือเรื่องอุปกรณ์ในการเรียน ก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับเด็กที่อยากจะเรียนเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์จริง ๆ การเรียนการสอนเขาก็จะสอนวิชาการมา แต่เวลาเราปฏิบัติหรือเราอะไรเงี้ยครับเราจะมีอิสระทางความคิดมากๆเลย มันก็จะทำให้เราเนี่ยอยากทำผลงานชิ้นไหนหรือว่าอยากทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปิดฟรีสไตล์มากๆครับผม เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่างาน production ต่อให้คุณเก่งแทบตายถ้าคุณไม่มี connection จากโอกาสร้อยแล้วกันสมมติ ร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเหลือแค่ สิบ ก็ได้ สิบห้า ก็ได้ งาน production หรืองานนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของ connection ฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจหรือลังเลอยู่นะครับเกี่ยวกับอนาคตในด้านการศึกษาของตัวเองเนาะก็อยากฝากสาขา Broadcasting ของเราไว้นะครับ สาขาของเราเนี่ยก็จะได้ทำทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง สาขาเราก็สามารถ support ได้ทุกๆอย่างเลยที่น้องๆอยากทำนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเงี้ยครับสาขาเราหรือว่าอาชีพของเรามันจะตายไปหรือเปล่าเนี่ยผมขอบอกเลยว่านิเทศศาสตร์มันไม่มีวันตายครับยังไงแล้วสิ่งที่เราดูอยู่หน้าโทรศัพท์ทุกวันเนี่ยนั่นแหละครับมันคือนิเทศศาสตร์แล้วเดี๋ยวมาเจอกันที่ Broadcasting มกรุงเทพครับ